อ่ะนะครับมาลงให้ใหม่นะครับคลิปเมื่อสักครู่น่าจะมีปัญหาในระบบเสียงนะนะครับ slow motion นะครับแม่ง สองวันละนาทีบาป นำไป สองศูนย์ จริงๆแม่งจะปิดจ็อบตั้งแต่หกสิบนาทีไปแล้ว พลิกกลับมาแพ้เนี่ยมาโดนนาทีบาปอีกแล้ว โคตรเซ็งครับ อ่ะคอมเมนต์มาได้นะครับโดนพร้อมโดนด่าเลยนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี กัปตันแป๊ะไว้ด้วยนะครับเมื่อวานด้วยนะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับมีธุระด่วนแต่วันนี้ รอติดตามได้เลยครับพร้อมจัดหนักครับทบต้นทบดอกให้อย่างแน่นอน หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาไลฟ์สดวันนี้เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ นะครับวันนี้ ยังอยู่ที่สเปน เออีบาเจอเอลเดนเซ่ผลงานเอบาแม่งไม่เอาอะไรเลย สองนัดแพ้รวด สามนัดแล้วที่ยังไม่ชนะใคร ส่วนทางฝั่งเอลเดนเซ่ หลังจากที่ชนะคาดิสมาบทจะดีแล้วนะครับนัดล่าสุดมาแพ้กัสเซยอนอีก เอาละวันนี้แพ้ต่อแพ้มาเจอกันเอบาผลงานไม่ดีแต่วันนี้ในบ้าน ผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้จะเป็นเกมปลดล็อกเก็บชัยชนะของทางด้านเอบา ตัวนี้ผมจัดให้เลยนะเน้นๆหนักๆทบต้นทบดอก วางที่เอบายาวๆวางที่เอบายาวๆนะครับฝากไว้ด้วยนะเอบายาวๆวันนี้และทำไมกัปตันถึงให้เอบาหกโมงเย็นมาฟังบทวิเคราะห์รวมไปถึงอยากให้กัปตันวิเคราะห์ตัวไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มทบต้นทบดอกให้วันนี้จัดไปครับเอบาหวานเจี๊ยบ